สวัสดีจ้าสุผู้สุคน มาจ้ามากินอัน เส้นเล็ก เส้นเล็กเนื้อ เส้นเล็กแห้งเนื้อสับ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะจ้า เส้นเล็ก มื้อที่แอนกินแปะซะมันเหลือ ผัดเนื้อเหลือแอนเลยเอามาใส่กันเลยกลายเป็น เส้นเล็กเนื้อสับ สำบายดีกันซุคนเนาะจ้ะเนาะแอนหัวก็เลิกงาน ท่านได้กินข้าวเที่ยง กินอยู่กินเป็นพวกขนมนมเนยมื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ คุณพ่อบ้านกับลูกบ้านพากันย่างไปฮับแอน แต่ว่าเขาเจ้ากินแล้ว แอนทันได้กินก็เลยมาเฮ็ดกิน มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะพู้นน่ะ แดดออก บ่ร้อนคักเดะจ้ะ กำลังดี คันจมูก เท่าใดอากาศมื้อนี้ 17มื้ออื่นเขาเจ้าว่าสิฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมว่าซั้นฝนตกบ่จ้าทางพู้น ทางบ้านผู้เมืองอะจ้ะ ตกบ่ยินดีที่ได้รู้จักซุคนเด้อจ้า ผู้เข้ามาใหม่ก็ยินดีที่ได้รู้จัก จั่งใดก็ลองกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆแอนเด้อจ้า ผู้บ่รู้จักแอนก็ได้โอเว่นกับแดดดี้พากันนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน เล่นกับหมา Hi Owen.
Hi.
Come say hi.
สวัสดีครับ
Say สำบายดีบ่
สบายดีบ่
Say โอเว่นสำบายดี
โอเว่นสบายดี
นั่งเล่นอยู่ข้างนอกกับแดดดี้
Ah, there's a spider.
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะจ๊ะเนาะ
Dad, I found the spider. We have to kill it.
มื้อนี้วันอาทิตย์อยู่ที่ทำงานบ่ค่อยยุ่งปานใดยุ่งอยู่แต่ก็บ่แบบ บ่วุ่นวาย แซ่บ อันใส่หยังเพิ่มมาติ อันใส่พริกป่นใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่อันซอสหอยซิน แซ่บค่ะ ขอบคุณสำหรับ ความเอ็นดูที่มีให้พวกแอนเนาะค่ะ จ้า มีหยังก็เอามากินจ้า บ่เป็นปัญหา แล้วแต่เฮาสิเอิ้นแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดกิน ถ้าแม่นข้าวเหลือแอนก็สิกินกับข้าวหั่นล่ะ มีแต่คนถามว่าเป็นหยังพ่อกับลูกเขาเจ้าบ่กินช้อนเพราะว่า แม่นแอนเอาให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่กินจ้ะเขาเจ้ากินส้อม เขาเจ้าถนัดส้อม โอเว่นแต่น้อยๆกินอยู่ ช้อน พ่อใหญ่มาเห็นพ่อกินส้อมก็กินส้อมนำพ่อ ฝรั่งเนาะจ้ะ พริกแอนคั่วเองแล้วก็แอนเอามาผัดใส่น้ำมัน เผ็ดคักปานหยัง จริงๆแอนลดเผ็ดแล้วเด้จ้ะ สมัยแต่แอนอยู่ประเทศไทยแอนกินเผ็ดกว่านี้อีก นี่แอนลดลงมาหลายอยู่
How you doing, Don?
ผักสะระแหน่ มีน้องๆพี่ๆเพิ่นถามว่า กลับเมืองไทยดูอยู่บ่ บ่ดูดอกจ้า มันแพง โมก็กลับตั้ง2 ปีที่แล้ว ปีนี้บ่ได้กลับดอกจ้า ซึ่งอีกอย่างแอนลางานช่วงนี้บ่ได้ ต้องจองอันตารางการลาตั้งแต่ต้นปี ทั้งต้นปี แอนเฮ็ดงาน แอนยังบ่ได้บรรจุเป็นอันลูกจ้างประจำ ถ้าแม่นแอนลา แอนก็บ่ได้สวัสดิการ บัดนี้แอนบรรจุแล้ว ถ้าแอนลาแอนก็ได้สวัสดิการ ยามแอนกลับบ้าน เขาก็ยังจ่ายให้แอน แอนหมายถึงตอนแอนเป็นชั่วคราวนะ เขาบ่จ่ายแอนนี้จ้ะ บัดนี้ คือเราวางแผนหยังบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้เป็นลูกจ้างประจำ แต่ว่าตอนนี้เราเป็นแล้ว คิดว่า ปีหน้า ก็บ่แน่ใจว่าสิได้กลับบ่ เพราะว่าเพิ่งกลับ2 ปีที่แล้ว กลับดูบ่ไหวจ้ะ ใส่แต่เงิน แต่ก็บ่แน่ แต่ถ้ากลับสิบอกทุกคนจ้ะ
But
ใส่หลายโพด ถ้วยน้อยๆแต่ว่าพูน บางคนบอกว่า คือกินไปได้คือกินได้เว้านำได้ ก็ได้อยู่จ้า มันเป็นช่วงที่เราได้คุยกันเนาะ มันเป็นช่วงที่แอนมักที่สุดเด้เนี่ย หมายถึงได้พบปะ แฟนคลับ ขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับการทักทายที่อบอุ่น ทุกคนทักทายเขามากกับ รู้สึกดีอยู่จ้ะกับ การทักทายที่อบอุ่นเนาะจ้ะเนาะ หัวแอนขาดบ่เนี่ย บางคนก็ว่า กล้องแอนมั่วค่ะว่า ส่งเสียงเข้ามาแหน่จ้ะมันมั่วบ่ ถ้ามันมั่วแอนสิปรับให้มันชัดขึ้น แอนใส่กล้องใหม่จ้ะ แต่ว่ากล้องเก่าแอนยังมั่วคัก อันนี้มันเป็น HD เด้อจ้ะ หาลางเทื่อเฮ็ดคลิป เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว เอาข้าวจานมาจัดวาง แต่ยังบ่ทันได้มานั่งอยู่ถ้าเป็นวันธรรมดานะลูกกับพ่อพากันหิว กินหมดก่อนบ่ได้เฮ็ดคลิปขออภัยด้วยจ้ะ มันก็ ธรรมดาเนาะเขาเจ้าหิว วางลงเขาเจ้าก็กิน มันเป็นเขาเอิ้นว่า ชีวิตอีหลีน่ะจ้ะบ่แม่นว่าเฮา มานั่งเสกสรรว่า อย่าฟ้าวกินเด้อบ่แอนบ่ห้ามถ้าเขาเจ้าหิวก็ให้เขาเจ้ากินเลย แล้วบัดนี้ แอนก็ลืมตั้งกล้อง ข้าจะเฮ็ดแนวอื่นอยู่อันในครัว ช่วงอาทิตย์วันหนึ่งหันแอนเมื่อยอีหลี มื้อนี้สิไคแหน่บ่ค่อยเมื่อยปานใด พยายามสินอนให้เต็มที่จ้ะ แล้วก็ ตื่นเช้ามาสิได้บ่เมื่อย อ้อ มี <coughs> ขออภัยจ้ะ มีน้องแฟนคลับเพิ่นว่า เอ้าพี่แอนคือตอบคอมเมนต์ผมเพราะว่าตอบจ้าแอนตอบสุคนเลยนะจ๊ะ อาจสิตอบได้บ่ทันใจ แต่ว่าแอนตอบนะคะ แอนตอบคอมเมนต์ยามใดบ่จ้ะ ยามแอนตื่นนอน แอนเข้าห้องน้ำ แอนถืออันเนี่ย ไปนั่งตอบ อย่าว่ากันเด้อจ้าแล้วก็ น่ะ ช่วงจักหน่อยเนี่ย แอนก็นั่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอบคอมเมนต์ มันสิได้บ่พูน ตอบทุกคน ตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ ถ้าผู้ใดส่งเข้ามา บ่ลบ บ่มีการแก้ไขแล้วก็ลบหรืออิหยังจั่งซี้ ถ้าแอนเข้าไปตอบได้แอนตอบซุคน บ่มีปัญหาในการตอบคอมเมนต์นะจ๊ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจสิช้าจักหน่อยเพราะว่าแอนเฮ็ดงานประจำแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ ขอบอกขอเว้าให้ฟัง มีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์บ่ดีแอนก็ตอบไปแอนก็ตอบไป ตอบดีจ้ะถึงสิคอมเมนต์เข้ามาบ่ดีแอนก็ตอบดีแอนก็ตอบไปขอบคุณที่เขามาเบิ่งนะจ้ะแล้วก็แอนก็ลบออกทันทีนะคะเพราะว่าแอนบ่อยากเก็บ บางครั้งมันเป็นคำเว้าที่ บ่สวยสดงดงามแอนก็บ่เก็บนะคะอันนี้แอนขอโทษนะคะ ที่เว้าสู่ฟัง ต้องแจ้งให้ฟังนะจ๊ะเพราะว่าบางครั้ง สิว่าแอนเอาคำเว้าพวกนี้มาแต่ไสเนาะค่ะ ก็มีค่ะ มีคนที่ บ่ฮักเฮาก็มีเนาะค่ะ ที่เขาเข้ามาแล้วเขาก็เว้าบ่ดี แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ แอนก็ขอบคุณเขานะคะ ที่เขาเข้ามาเบิ่ง ถึงเขาสิบ่มัก ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ บ่มีปัญหาจ้ะ บ่มักก็บ่เป็นปัญหา ก็ยังดำเนินการต่อไปนะคะ <laughs> อย่าหัวซ่านะจ๊ะ ก็ยังดำเนิน <laughs> ก็ยัง
Spicy.
เปียกหมดนะก็ยังดำเนินการชีวิตต่อไปค่ะบ่ได้เป็นปัญหากับเรื่องพวกนี้ เพราะว่า เข้าใจเนาะค่ะเฮาอยู่ในสายตาคน เขาสิเบิ่งไปในแง่ ดีก็ได้ เขาสิเบิ่งไปในแง่ที่ดีกว่าก็ได้ อันนี้บ่เป็นปัญหา
What would you do if you got a new taxes?
แต่ว่าก็ ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับที่เขามาเบิ่งแอน หรือ สิ กด
What happens if it was like that?
บ่มักหรือสิกดว่าอิหยังก็แล้วแต่บ่มีปัญหาค่ะ
Happen?
แต่ส่วนมากนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามแอน แอนอบอุ่นนะคะ แอนรู้สึกว่าทุกคนที่เขามาหาแอนนี่ก็ ฮักแอนบางครั้งแอนอ่านคอมเมนต์นะคะ น้ำตาแอนสิไหลเพราะแอนรู้สึกว่า มีคนฮักแอนขนาดนี้อยู่บ่แบบเขียนคอมเมนต์มาแบบ ซึ้งนะคะคอมเมนต์บางคำนี่ซึ้งแล้วก็รู้สึกดีเฮ็ดให้แอนมีความ รู้สึกว่า มันมีกำลังใจอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีเฮ็ดให้แอนมีกำลังใจในการที่แอนสิเฮ็ด YouTube ออกมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจถึงทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนแม่หรือสิเป็นคุณยายนะคะ ก็มีบางคนก็ถามแอนเข้ามาว่า สิให้ผมหรือหนูเอิ้นว่าแม่หรือยายหรือป้าหรืออิหยังนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เอิ้นเป็นพี่แอนนะคะ เพราะว่ามักคำนี้รู้สึกว่าเฒ่า เพราะว่าบ่อยากเฒ่าค่ะ ถึงสิอายุไปไกลแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากคง คำว่าพี่แอนนะคะ พี่แอนน้องแอนนี่มักหลายรู้สึกดีนะคะ อาจสิฟังแล้วรู้สึกว่าแอน หลงตัวเองไปบ่แม่นจ้ะเพียงแต่ว่าแอนอยาก keep young นะคะ อยากสิ จั่งซี้ค่ะ เป็นเฮ็ดโต บ่เฒ่าอะค่ะ ถ้าเฮ็ดโตเฒ่าบางครั้งมันหดเหี่ยวนะคะ มันจั่งใดล่ะ มันสิหดเหี่ยวเศร้าสอยนะคะเฮาทำตัวให้ เขาเอิ้นว่าอิหยังให้กระชุ่มกระชวยนะคะเป็นพี่เป็นน้องดีกว่าเนาะจ้ะยังบ่อยากเป็นยายนะคะ <laughs> มีคนถามแอนว่าเอิ้นยายได้บ่โอ้ยังบ่อยากเป็นยายค่ะลูกยังอายุยังบ่ถึง วัยที่สิมีหลานนะคะยังบ่อยากเป็นยายค่ะ ขออนุญาตเป็นพี่แอนนะคะน้องแอน น้าแอนก็ได้ค่ะป้านี่ยังก็รับบ่ค่อยได้ปานใดนะคะทั้งๆที่เป็นป้าแล้วไป อิ่มเหรอ เพราะว่าเฮ็ดถ้วยใหญ่โพด ลูกไส้ล่ะ มึกหลาไปซื้อ <laughs> Come here มาเนี่ยไว้ Daddy หอมแก้มมังมีวันหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
Daddy kiss mommy before. <laughs> ฮักโอเว่นมันน่ารัก ขนาดอยู่นำกันซุมื้อก็ยังรู้สึกว่าลูกเจ้าของน่าฮักอยู่ หลงเขาเอิ้นว่าหลงลูกเนาะค่ะเนาะเป็น mama boy boy mama ไปจั่งซั้นล่ะ
Mama, mama boy, that's me.
อือหือ อิ่มแล้วจ้ะตักไอ้ตักพูนเลยได้เห็นบ่เห็นตอนจานน่ะเอามาบ่กินบ่หมดจ้ะ สรุปกินบ่หมดนะคะ แต่ว่าเรื่อง การอยู่การกินนะคะสำหรับผู้ใด อยากลดความอ้วนก็บ่ต้องกินเส้นนะคะ อาจสิกินผัดเนื้อสับกับผักไปจั่งซั้นนะคะบ่ต้องกินเส้น สำหรับคนที่ลดความอ้วน
Bugs, don't.
นะคะก็บ่เป็นปัญหา กินแล้วก็ย่างออกกำลังกายนะคะ สิเต้นสิหยังก็ว่ากันไปเฮ็ดให้เจ้าของได้แบบว่าเผาผลาญมันก็คือสิบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าถ้าอ้วนแล้วย่างไว ว่องไวก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ กินน้ำกัน น้ำชา น้ำชาใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่มะนาว แซ่บชื่นใจ เอาละล่ะจ้ามื้อนี้กินก็บ่หมด <coughs> บ่แม่นว่ากินน้อยเด้กินหลายอยู่เห็นแอนกินบ่ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณซุคนนะคะที่ เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้ติดตาม รุ่นแรกๆนะคะแอนยังมีความฮักความนับถือให้กับพี่ๆน้องๆรุ่นแรกๆนะคะแล้วก็เวลคัมยินดีที่ได้รู้จักสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะดีใจที่ได้รู้จักทุกคนค่ะเฮาเป็นหมู่กันนะคะแอนบ่ถือว่าแอนเป็นไอดอลของผู้ใดนะคะเฮาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันนะคะ ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนค่ะจังใดนะคะมื้อนี้แอนไปแล้วล่ะแอนกินบ่หมดดอก มันแน่นท้องแล้ว เดี๋ยวก็แอนสิเอาเวลา ช่วงนี้นะคะ ไปตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าจังใดนะจ้าก็ขอให้สุผู้สุคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีเงินมีงานทำจ้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย